สวัสดีจ้านางสาวทิพวรรณ นันจันทาเป็นเจ้าของสุนทรฟาร์มจ้ะ ในฟาร์มของเขาก็จะมี เป็ดไข่หมูป่า ลูกปลาแล้วก็ลูกไก่บ้านหรือไก่พื้นเมืองจ้ะซึ่งทั้งหมดนี่อยู่บนพื้นที่3ไร่จ้ะ มันเริ่มต้นจากการเป็นแม่บ้าน
อือฮึ
เรากลับมาเป็นเสริมสวย แต่ว่าเราบ่มักแบบนั้นอ่ะแม่นมักปลูกต้นไม้แม่นมักชอบเลี้ยงสัตว์แม่มีที่ให้แปลงนึงก็เลยเริ่มต้นที่ทำเลี้ยงเป็ดเริ่มแรกที่เลี้ยงเป็ดเลยเนี่ยเป็ด 1,250 ตัวนี่คือไข่ 1,150 ตัวเลยก็คือไข่ดีมาก
อืม
จน 3-4 เดือนแรกพอใจนะจุดนั้นอยากเพิ่มผลผลิตก็คือเอาเป็ดมาเพิ่มอีก มองเห็นตัวเงิน 3-4 เดือนแรก เราก็ยังสู้ต่อนะแปลว่าจะออกงานมาเฮ็ดเกษตรเลย ให้ฟางมันแห้ง เก็บเสร็จแล้วก็เคี่ยวฟางให้ฟางแห้งมื้อหลังมันก็เข้ามาไข่ก็จะได้สะอาด แต่ว่าถ้าเป็นไข่สกปรกก็ต้องล้าง หมูป่านี่ที่แรก แม่แกมาซื้อไข่เนาะ
อืม
แกก็เลย แกมาเห็นแกบอกว่าแม่ไม่มีตังค์ให้ลูกไปโรงเรียน
อือฮึอือฮึ
แกก็เลยอยากให้เอามาเลี้ยง
ครับ
2 ตัวแรกที่เริ่มเป็นพ่อแม่พันธุ์เลยพอมาถึงไม่นานเขาก็ออกลูก
ครับ อือฮึ
พอออกลูกเราก็เริ่มขายลูกได้เริ่มมองเห็นว่า
อืม
เราน่าจะมีเพิ่ม
อ๋อ
ก็เลยเอาแม่พันธุ์มาลงเพิ่มกะลิโตนเพิ่นละบ่ได้สนใจซื้อหมูป่านะตอนนั้น
อืม อ๋อ คือ สงสารป้าแกอ๋อหลักสงสารป้าคือให้แกได้มีเงินมาให้หลาน
<laughs> ใช่ จ้ะ
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เอาหมูป่ามาเลี้ยง
แมนค่ะ
มาเลี้ยงตอนนั้นคือเลี้ยงเพื่อที่ยังไม่ได้คิดอย่างเลย
ยังไม่ได้คิดว่าจะขายได้หรืออะไรแต่ที่ตอนเอามาคือมันท้องมาแล้ว
อ๋อเพราะว่าตอนเขาซื้อมาวัตถุประสงค์การซื้อนี่เขา
จ้ะ ซื้อเพื่อช่วย <laughs> ใช่ค่ะ
จะช่วยย้าย แล้วก็เลยกลายเป็นที่มาของการเลี้ยงหมูป่า
ใช่ค่ะเพราะว่าได้แม่ท้องมาเลย
อืม
ได้แม่ท้องมาตอนแรกก็ยังขายบ่เป็นยังบ่รู้จักตลาด
อืมอืม
ตัวแม่ตัวเดียวคือมันเหลือ
ครับ
ที่ขายไม่หมด
อืม
ก็เลยเป็นแม่พันธุ์ต่อเป็นแม่ที่2ก็เช็คราคาตลาดว่าเขาขายกันที่คู่เท่าไหร่
อืม
ตัวเท่าไหร่เองจ้ะค่ะ
อืม
มันก็ขายตามนั้นเลย
ขายตามนั้นเลย
ใช่
ก็เหลือไปตัวนึงเป็นแม่พันธุ์เหลือจนมาก
ไม่เชิงว่าเหลือก็คือขายไม่หมด
หมอมันขายไม่หมด
<laughs>
เขามีลูกหมูป่าอยู่ในมือเขาประมาณกี่ตัว
ตอนนี้มีลูกหมูป่าอยู่53ตัวจ้ะ
53ตัวซึ่งเป็นพร้อมที่จะ
พร้อมที่จะ
ขาย
ขายแล้ว
พร้อมที่จะขายแล้ว
เริ่มต้นที่ ซื้อไก่มากิน แล้วทีนี้กินไปแล้ว3เหลือ2ยังกินไม่หมดก็เลยปล่อยเขาไปกินอาหารกับเป็ดแล้ว เขาก็เลยไข่ แม่ก็เริ่มเก็บไข่ไก่บ้านออกมาพร้อมกับไข่เป็ดทุกเช้าเก็บมาช่วงว่า 3-4 เดือนเขาไม่เคยหยุดไข่เลยไข่ของไก่บ้านนะมาพร้อมเป็ดไข่ทุกมื้อทุกมื้อ3 เดือนเลยมองเห็นว่าถ้ามันไข่ดีขนาดเนี้ยเราก็เอามาฟักเอามากก เริ่มเลี้ยงเป็นกิจจลักษณะเลยดีกว่า ก็เลยไปสั่งลูกไก่เนี่ยมา400ตัว
อือฮึ
มาเริ่มเลี้ยงที่แรกเลย
อ๋อ
จากลูกไก่400ตัวเราก็คัดเอาพ่อแม่พันธุ์ ไว้ทำพันธุ์ ส่วนที่เหลือก็ขายเป็นมีแม่ค้าพ่อค้ามารับเป็นไก่เนื้อไป
อืม
ส่วนที่เก็บพ่อแม่พันธุ์ไว้ก็เป็นไก่บ้านที่ทำลูกขายมาจนถึงปัจจุบันเลย พื้นที่3ไร่เนี่ยบ่อปลาเกือบครึ่งบ่อปลานี่ครึ่งนึงคือ มองกับแฟนว่า มันไม่ได้เงินจากบ่อปลาครึ่งนึงเลย
อืม
แค่ได้กินได้ แบ่งปันเพื่อนฝูงที่มาเยี่ยมเยียน
อืม
เฉยๆ ก็เลยครึ่งนึงของพื้นที่เขาเนี่ยจะเอาอะไรคือทำเงินเผอิญมีลูกค้ามาซื้อไข่ มาขอซื้อลูกปลาก็เลยมองเห็นจุดนั้นว่า
อืม มัน
ทำลูกปลาเลย
อืม
ปีแรกทำลูกปลาออกมาไม่พอขายเลย ปีที่2ตั้งใจใหม่เตรียมบ่อล้างบ่อออกเอาพ่อแม่พันธุ์ลงในอัตราส่วนศึกษา จากกรมประมงแล้วก็ศึกษาในอินเทอร์เน็ตในโทรศัพท์เขาคัดเลือกสายพันธุ์คือจิรดา2มาทำลูกปลา
อืม
ก็จะได้ลูกปลาที่เลี้ยงและตัวใหญ่ พอปีที่2มาก็ไม่พอขายเหมือนเดิม ตกมาปีที่3มันเริ่มขยายเป็น2บ่อเลย
อืม
จากบ่อแรก
บ่อแรก
จ้ะตอนนี้ก็มีลูกปลาขายที่พอกับคนในชุมชนแล้วก็แบ่งให้คนที่มา ผู้ที่สนใจแล้วก็เยี่ยมเยียนได้
อืม คือ
เป็นลูกปลานิล
เป็นลูกปลานิล
จิรดา 2
จิตรลดาสอง
จ้ะมันขายบ่ได้ขายเฉพาะลูกปลาเราแนะนำตั้งแต่เริ่มเตรียมบ่อ
อือฮึอือฮึ
เริ่มเตรียมอาหารปลาเล็กตั้งแต่ที่แรก โดยที่ลดต้นทุนบ่ต้องซื้อหัวอาหารปลาเลย
อืม
จ้ะ ไทบ้านมาบอกว่าเอายังเลี้ยงก็เริ่มแนะนำไปตั้งแต่ตอนนั้นเลย คือเราอยากเป็นแหล่งอาหารให้คนในชุมชน มันพยายามที่ทำให้ของทุกอย่างเขามีประสิทธิภาพเพราะว่าคนจะได้กลับคืนมาซื้ออีกโดยที่ไม่ต้องทำการตลาดรอบสอง ถ้าเฮ็ดบักกอส้มตำ
อืม
โอกาสฟลุกไม่มีเลย
อืม
บักกอส้มตำสูงสุดก็จะ10 บาท 11 12 บาท
ครับ
จะนานๆถึงจะได้ 20เท่าที่ศึกษาตลาดมา
อืม
แต่พี่เป็นชวนให้บักกอฮอลแลนด์ ประวัติบักกอฮอลแลนด์นี่คือราคาดีๆจะได้ถึง20-30
อืม
บาท เพื่อ
ต่อลูก
ต่อโล
อ๋อต่อกิโล
จ้ะเขาก็เลยว่า งั้นลงทำบักกอฮอลแลนด์เลย
อืม
สั่งพันธุ์มา เริ่มปลูกตอนกลางวันเราทำงานฟาร์มตอนกลางคืนปลูกบักกอผลดีของการปลูกตอนกลางคืนคือเขาบ่เหี่ยว
อ๋อ
จ้ะแล้วเขาก็ว่างช่วงนั้น เตรียมดินก้อนปลูกมะละกอเนี่ยจนคนที่ผ่านไปผ่านมาถามว่า สิเฮ็ดหยังถ้าปลูกบักกอบ่ได้อะเพราะว่าดินเป็นดินที่เสื่อมสภาพมากแล้ว
อืม
แต่เขาโชคดีที่มี ขี้เป็ดเขาก็เอาแนว ที่เขามีปุ๋ยที่เขามีไปปรับสภาพดิน พอมา 3-4 เดือนเห็นลูกเริ่มดีใจเริ่มตอนแรกไม่ได้เริ่มศึกษาตลาดเลยไม่คิดว่าของตัวเองสิเป็นหน่วยเนาะจ้ะพอให้มั่นใจว่ามีลูก ให้มองเห็นว่าขายได้แวนเริ่มศึกษาตลาด
อืม
เริ่มส่งมะละกอตลาดไทยเนี่ยได้ 3-4 เที่ยวตอนแรกๆที่ไม่ได้ส่งตลาดไทย
อืม
ก็ให้แม่ค้าบ้าน
อืม
เพราะว่าของยังน้อย
อืม
เริ่มศึกษาหาตลาดมาตั้งแต่เริ่มสุกที่แรก ให้แม่ค้าน้อยส่งกล่องแพ็คกล่องส่งขายตามโซเชียล
อืม
จ้ะ พอมีบักกอ หลายละเขาขายไม่หมดละแม่ค้าตลาดไทยเริ่มเข้า แม่ค้าเก็บเองแพ็คเอง ไปจนถึงตลาดเลยจนฮอดมะละกอหมดคอเลย
เขามารับเอง
จ้ะ แต่มะละกอเนี่ยก็คือเฮ็ดยากคือเขาเป็นโรค
อืม
สวนที่เฮ็ดนำกันเนี่ยเพิ่นก็เจอโรค จ้ะของแมนเองก็เจอก็ตัดแต่ก็ไม่ท้อก็ยังมีได้ขายบ้าง
อืมอืม
ได้ทุนได้กำไร แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้จะทำมะละกออีกเหมือนเดิม จ้ะและสุดท้ายนี่แหวนก็ขอเป็นกำลังใจให้คนที่เริ่มทำการเกษตรหรือว่าเริ่มมานานแล้วแต่ว่ายังเจออุปสรรคอยู่เนาะ แหวนเองก็บ่ได้มีทุนมาเฮ็ดตั้งแต่แรกเยอะ มีทุนแค่มาเลี้ยงเป็ด ที่เหลือก็คือเอากำไรจากเป็ดมาต่อยอดเป็นอย่างอื่น แต่แหวนโชคดีกว่าคนอื่นหน่อยนึง คือแหวนอยู่ในชุมชนที่ดี อยู่มีพ่อแม่พี่น้องดี ให้คอยสนับสนุนหรือว่าให้คอยซื้อของซื้อผลผลิตของแหวน แหวนก็พยายามที่สิเฮ็ดของให้มีคุณภาพ แล้วก็สิซอยเหลือสังคม ซอยเหลือคนในชุมชน เป็นแหล่งอาหารปลอดภัยให้คนในชุมชนของเฮา หรือว่าไผที่มีปัญหาหรืออุปสรรคในการเฮ็ดเกษตรเนี่ย แหวนก็เฮ็ดมาหลายๆอย่าง แหวนบ่ได้มีความรู้เฉพาะเจาะจง แหวนอาจจะแนะนำได้ในไอ้ที่แหวนมีประสบการณ์ที่ทำมา ผู้ใดที่ยังเจอปัญหาหรือว่าท้ออยู่ตอนนี้ก็ขอให้ผ่านช่วง 3 ปีแรกไปให้ได้นะคะ เพราะว่า 3 ปีแรกเนี่ย เงินทุนเฮาสิหมดไปกับการเรียนรู้ แล้วก็ช่วง 3 ปีหลังเนี่ย เฮาอาจจะเรียนรู้แล้วเก็บประสบการณ์แล้วรายได้เฮาสิมาจากตรงนั้น จากประสบการณ์ของแหวนจ้า หรือว่าถ้าผู้ใดสนใจอยากเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์ม แหวนก็ยินดีต้อนรับ ติดเบอร์โทรของแหวนนะคะ คือ 0887110447 หรือ Facebook ทิพวรรณ หนันจันทา เข้ามาทักแหวนก่อนก็ได้ หรือว่าจะปรึกษาเรื่องเกษตร หรือว่าเรื่องปศุสัตว์ได้ แหวนแนะนำได้เท่าที่แหวนเคยเฮ็ดมา สิมีอุปสรรคหรือว่ามีปัญหาอันใดเกี่ยวกับเป็ดอย่างเงี้ย แนะนำได้จ้ะ ลูกปลา ไก่พื้นเมือง หรือสนใจอันใดกะติดต่อเข้ามาจ้ะ